สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ครับผมนี่ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับนะวันนี้เราก็มาพูดขอบคุณมากนะครับที่ ทักทายสอบถามอะไรกันมาถ้าผมไม่รู้อะไรก็ทักทายว่านะครับติชมได้ครับพี่ครับนะติชมได้ครับ บางคนเรามันมันมันไม่แน่ไม่นอนบางคนมันรู้ไม่หมดหรอกพี่ บางสิ่งบางอย่างไม่รู้หรอกจะรู้ทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้เนาะบางคนนะ ไม่ได้เก่งบางมันไม่รู้ก็ยอมไม่รู้นะรู้คือรู้ไม่รู้คือไม่รู้นะขอบคุณมากนะครับที่ คือบอกอะไรมาก็อ่ะผมก็รับฟังเก็บไปพิจารณานะครับก็บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ ก็นี้ผมก็เอารูปหลวงปู่มามาวางให้ดูนะฮะรูปเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมมีทีเด็ดมาให้ดูนะฮะ เป็นประคำนะฮะเป็นเม็ดประคำของนี่นี่อันนี้ผมก็เก็บไว้ นี่เขาว่ายุคพ่อทองสุขนะฮะนี่เป็นแผ่นนี้เขามีรอยจานยุคทองสุขนะนี่ได้มาจากบ้านของ เฮียท่านหนึ่งนะฮะให้มานะฮะ ก็วันนี้ก็มีของเป็น นะเป็น เป็นประคำนะฮะก็ได้มาจากของตระกูลของตระกูลจันทร์เปลี่ยนนะครับนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมในอนาคตเดี๋ยวจะมาเล่าประวัติที่มาที่ไปของ วัตถุมงคลที่ผมได้มาหลากหลายของ ของปู่ท่านหนึ่งนะของปู่ท่านเป็นครูบาอาจารย์นะที่ผมรู้จักมานานแล้วแต่ที่ท่านเสียไปแล้วนะครับ ท่านก็รู้จักนะครับตระกูลจันทร์เปลี่ยนนะฮะเอานะจันทร์เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูมะคำก่อนเป็นมะคำอย่างเดียวนะวันนี้นะ นี่เป็นมะคำและแบ่งพวกเช่าไปหลายเหลือเหลือไม่เหลือไม่เยอะเลยครับเหลือประมาณ ค่าละเหลือประมาณหกสิบกว่าลูก หมดแล้วอ่ะพี่นะ ยุคนั้นหมดแล้วไม่มีแล้วนะฮะนี่ เป็นประคำนะครับนี่ฮะนี่เห็นไหมนี่ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะพี่ เป็นประคำของหลวงปู่นะครับนะนี่ นี่ครับ ประคำเม็ดนะฮะนี่ผมมีคนแบ่งบูชาไปหมดแล้วครับพี่เนี่ยหมดแล้วเหลือเหลือประมาณหกสิบกว่าลูกจริงมันร้อยแปดแล้วนะพี่ดูฮะดูฮะนะ ก็มันหมดซะแล้วนะครับก็ หลายท่านเราตอนนั้นก็ยุคนั้นก็โหนะนี่เป็นของตระกูลของของปู่เขานะนี่ วัตถุมงคลที่ได้จากตระกูลจันทร์เปลี่ยนนะครับนี่อันนี้นะฮะนี่นี่เห็นไหม นี่ครับมาอันนี้นะฮะ ก็เก่านะฮะนี่ผมผมพูดได้เต็มปากนะฮะนะ ถามบอกนี่ เป็นประคำนะครับนะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะใครเชื่อก็เชื่อเดี๋ยวผมจะมีอะไรอะไรให้ดูหลากหลายนะฮะวันนี้ก็เอาประคำไปก่อนเดี๋ยวจะปล่อยประวัติให้ดูว่าที่มาที่ไปเป็นมายังไงนะ ว่าอะไรอะไรคืออะไรนะฮะนี่ นี่นะฮะนี่เป็น เป็นประคำอันนี้ฮะ นี่ฮะนี่ไฟ นะฮะ นี่ครับถ้าเป็นของหลวงปู่บุญนี่ก็จะเป็นตะกรุดอยู่ข้างในนะ แต่ของหลวงปู่จะไม่มีนะฮะนี่ของหลวงปู่ยังไม่มีนะพี่ รูบางบางก็คอดหมดแล้วนะนี่ นี่ฮะบอกว่าคอดผมนี่ จะหมดแล้วเหลือไม่เยอะพี่เหลือแค่นี้ เหลือเหลือหกสิบกว่าเม็ดนะฮะนี่ ยุคนั้นมีคนมาขอบูชาไปก็หลายคนเหมือนกันนะฮะนี่ นะเป็นประคำของหลวงปู่นะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะฮะคุกรักนะฮะนี่จุ่มรักนะฮะนี่ ต้องแกร่งครับประคำในยุคนั้นนะ ถ้าใช้เนี่ยจะจะลาเลยถ้าใช้นะ นะก็นะครับ เป็นของตระกูลจันทร์เปลี่ยนนะฮะนี่ในยุคนั้นนะฮะนี่ ผมก็เห็นสองเส้นนะ ผมเห็นสองสองเส้น มีไม่เยอะนะครับมีมีท่านเขามีอยู่เหมือนกันนะนี่ ของพระบิดาท่านก็มีอยู่นะฮะอีกตระกูลหนึ่งนะฮะนี่ นี่นะครับ นี่ฮะ อันนี้ความเชื่อนะครับนะฮะเป็นความเชื่อนะครับนี่ นี่ เชือกก็เก่าดีฮะเชือกเห็นไหม นี่ฮะเชือก ติชมได้นะพี่นะใคร ใครที่ติชมอะไรก็ว่ากันมาพี่ไม่ผมไม่ถือสานะครับใครจะว่าดูไม่แท้ไม่อะไรก็ไม่ว่ากันพี่นะ นะแต่ไม่รู้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ นะนี่ นี่เชื่อใครเชื่อมันนะนี่ นะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่นี่เหลือแค่นี้แล้วนี่ เชือกเขาเชือกก็เชือกเก่าๆด้วยเห็นไหมเชือกนี่เห็นไหม นี่ฮะ นี่ พระปิดตาได้หลุดไปแล้วครับในยุคนั้นก็บอกหลุดไปแล้วนะ ก็ในยุคนั้นนะเนาะ มีหลากหลายนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนี่นะใครไม่รู้ก็ลองศึกษาดูฮะ ประคำนะฮะนี่ เคยดูท่านดิเรกถึงฝั่งท่านก็มีอยู่เส้นหนึ่งนะฮะนี่นี่ท่านดิเรกถึงฝั่งท่านก็มีนะฮะนี่ประจำตระกูลเขา นี่ก็เหมือนกันครับ ท่านคิดว่าตระกูลจันเปลี่ยนไม่มีได้ยังไงล่ะฮะนะเออ ถ้าดูตระกูลจันเปลี่ยนคือใครตระกูลจันเปลี่ยนก็คือหลวงปู่กิ่นนะฮะ นะตระกูลหลวงปู่กิ่นแต่เนี่ยหลวงปู่กิ่นท่านมีหลานอยู่คนหนึ่งนะฮะ นะฮะคือปู่ตีของผมที่ผมรู้จักแต่ท่านเสียไปแล้วฮะนะ นี่นะเสียหมดแล้วก็เลยมาพูดได้ตอนนั้นไม่อยากพูดไม่อยากเอ่ยนามนะ ไม่ผมวัตถุมงคลทุกอย่างของหลวงปู่เอี่ยมนะ ผมได้มาจากบ้านท่านทางนั้นเลยนะฮะนี่ท่านเป็นสายตรงไหมล่ะว่าท่าน ตระกูลจันเปลี่ยนเราสายตรงไหมล่ะฮะนี่ไม่ต้องไปอ้างตระกูลไหนครับผมพูดได้เต็มปากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวในอนาคตจะให้ดูรูปของท่านนะนะได้รูปทุกท่าน หลวงปู่ตีตั้งแต่พ่อแม่ของท่านมาเลยนี่หลวงปู่กินท่านมีน้องสาวอยู่คนเดียวนะน้องสาวหลวงปู่กินประวัตินะ น้องสาวก็คือเป็นแม่ของ ปู่ตีจันเปลี่ยนนะฮะปู่ตีท่าน ท่านเกิดสองสี่เจ็ดสองนะแต่ท่านเสียไปแล้วเสียประมาณสี่ สามสิบปีแล้วสี่ห้าปีแล้วนะนี่ นะครับผมขอบคุณมากนะครับขออนุญาตปู่นะ อาจจะเอ่ยนามตระกูลท่านต้นตระกูลนะครับไม่เป็นไรครับความสิ่งดีๆนะฮะ นะใครชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเดี๋ยวคราวหน้าจะประวัติตระกูลจันเปลี่ยนมาให้ดูให้ว่ามีอะไรบ้างนะที่มาที่ไปเป็นไงนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ